สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมคณิตศาสตร์ เกี่ยวกับรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆ เราไปชมกันนะคะว่ากิจกรรมจะสนุกสนานเพียงใด ในกิจกรรมรู้จักกับด้านและมุม เชิญชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีกันก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้คุณครูกวางมีกิจกรรมสนุกสนุกหนึ่งกิจกรรมมาจัดให้เด็กๆ ได้เล่นกันเด็กๆ อยากลองทำไหมคะ
อยา
แต่ก่อนอื่นคุณครูมี
ก
อะไรเนี่ย
กล่องวิเศษ
กล่องปริศนาหรือกล่องวิเศษใช่ไหม ในกล่องคุณครูมีของหลายชิ้นเลย ถ้าคุณครูหยิบออกมา ให้เด็กๆ ช่วยกันตอบได้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณครูหยิบออกมาคืออะไร ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะอ่านะ ชิ้นแรกนะคุณครูหยิบแล้วนะ หยิบอะไรดีนะ หยิบอะไรดีนะ อ่าคุณครูหยิบอะไรออกมาอ่ะเดี๋ยวคุณครูเอาของลงก่อน คุณครูหยิบอะไรออกมาคะ
กระดาษ
อ่ากระดาษ
เลขาคณิต
กระดาษเป็นไงคะ
เลขาคณิ
เลขาคณิต
เป็นรูปเลขาคณิตเหรอ
ต
รูป
อ่ะ
เล
สี่เหลี่ยม
เด็กๆอ่ะทีละคน
เลขาคณิตสองมิติ
ใครอยากตอบต้องทำไงคะ ยกมืออ่าเดี๋ยวให้ยกมืออ่ะใครอยากตอบยกมือขึ้น น้องกีตาร์หนูจะตอบว่าหนูเห็นอะไรคะลูก เอาหนึ่งอย่างเลือกมาแล้ว วงกลม อันไหนเป็นวงกลมคะ อ่ะอันนี้เป็นวงกลม อ้าว มีอะไรอีก ใครอยากบอกคุณครูคนต่อไป น้องมิก รู้จักรูปอะไรบ้างลูก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมใช่ไหมเอ๊ะ เรารู้ได้ยังไงอะคะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่ามันเป็นสามเหลี่ยมหรือว่ามันเป็นห้าเหลี่ยม
ก็ดูจากมุม
ดูจากมุมเหรอครับทำไมอะ
รู้จากผมมันมี
ก็ก็นับหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ อ๋อถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี่ต้องมีกี่มุมอะครับ
สี่
สี่เพราะ
สี่มุมหรอ
เพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม
หรอ เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นห้าเหลี่ยมอะครับ
ห้าเหลี่ยม
ไม่มี
ห้าเหลี่ยมก็
นี่นี่นี่หนึ่งสองสาม
ต้อง สอง เกรด
อ่ะ
สี่ห้า
ห้าเหลี่ยมต้องมีกี่มุมอะคะ
มีห้ามุม
มีห้ามุมหรอเอ๊ะ
อันนี้มันหก
จริงไหมนะ เดี๋ยวลองมาดูกันซิว่าจริงไหมนะ
จริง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 
อ่า เด็กๆนับเลขเป็นหรือยังคะ
เป็น
เป็นแล้วใช่ไหมอ่ะอ่ะเด็กๆว่าอันนี้มีเป็นรูปอะไรคะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวมานับมุมพร้อมๆกันนะ ถ้าคุณครูเอาปากกาจุดไปแล้ว นั่นหมายถึงว่าเรานับไปแล้วนะคะนะ อันนี้มุมที่
หนึ่ง
อ่าครูจุดนะ จุดไว้เลยนะ อันนี้
สอง
อ่าและอันนี้
สา
สาม
ม
อันนี้รูปอะไรคะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม อ่าเอารูปต่อไปรูปต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
จริงไหมนะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกัน อันนี้มุมที่
หนึ่
หนึ่ง
งสองสาม
อ่า
สี่
รูปกี่เหลี่ยมคะ
สี่
อ่ารูปสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
รูปต่อไป
ห้า
อ้าวไม่รู้รูปอะไรอ่ะ ลองนับสิและรูปนี้ล่ะกี่เหลี่ยม
ไม่มีเหลี่ยมเป็นศูนย์
เป็นศูนย์เนาะไม่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมไหมคะดูสิ
ทรงวงกลม
เออมันเป็นวงกลมมันมีเหลี่ยมไหมลูก
เป็นทรงไม่มีมันจะเป็นวงกลมเลย
อ๋อ แล้วเส้นมันเป็นยังไงเนี่ย
เส้นมันก็เหมือนโค้ง
เป็นโค้งๆใช่ไหมไม่มีเหลี่ยมถูกไหมไม่มีมุมอ่าทีนี้เมื่อกี้เด็กๆบอกไปแล้วว่าแต่ละรูปเนี่ยเป็นรูปเลขาคณิตอ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมรูปเลขาคณิตของคุณครู ทีนี้คุณครูมีอีกหนึ่งอย่าง อะไรเนาะอันนี้คือ
ถู
ถุงอ่ะคุณครูจะเอารูปเลขาคณิตทั้งหมดนี้มีกี่ชิ้นนะ
ห้า
ห้าชิ้นเอาใส่ลงไปในถุงปึ๊บมองเห็นไหมครับ
ไม่
ไม่เห็นคุณครูจะให้เด็กๆอ่ะเอามือไหนมืออยู่ไหนมือมือขวามือขวามือขวาข้างไหนมือขวาเอามือขวาล้วงลงไปหยิบตามที่คุณครูบอกเช่นดูนะอ่ะเด็กๆอยากให้คุณครูหยิบรูปอะไรขึ้นมาจากในถุงนี้อ่ะใครอยากตอบยกมือขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูก่อนใครนั่งเรียบร้อยอ่าน้องกีตาร์นั่งเรียบร้อยมากอยากให้คุณครูหยิบรูปอะไรคะ
วงกลม
วงกลมอ่ะคุณครูจะหยิบรูปวงกลมนะแล้วคุณครูก็ไม่มองด้วยนะดูนะดูซิว่าคุณครูจะหยิบได้รูปวงกลมหรือเปล่า
อ่าใช่การสัมผัสใช
ใช่ไหม ใช่วงกลมไหม่คะแล้วคุณครูหยิบถูกได้ไงอะ
อ้าวก็ครูครูจับแบบนี้สมมติอันนี้เป็นวงกลมใช่ป่ะครูก็จับแบบ
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นวงกลมอะ
อ้าวก็มันไม่มีเหลี่ยม
ก็มันโค้งๆอ่ะ
อ๋อมันเป็นโค้
ขยับขยับเลย
เพราะครูวางกลับแบบ
งๆอ๋อใครอยากทำกิจกรรมยกมือขึ้น อ่าน้องพอสน้องพอสหนูอยากหยิบรูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมน้องพอสจะหยิบได้ไหมรูปสี่เหลี่ยมอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะว่าน้องพอสจะหยิบรูปสี่เหลี่ยมได้ไหมนะครับอ่ะมาตั้งใจดูนะเดี๋ยวคุณครูขยับ อ่ะ หยิบรูปสี่เหลี่ยมนะลูกห้ามมองนะ ได้ไหม ห้ามมองนะ อ่ะหยิบมาเลยลูกหนึ่งชิ้นสี่เหลี่ยมไหม สี่เหลี่ยมใช่ปะคะ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะแล้วนี่รูปอะไรคะ
ห้า
ห้าเหลี่ยมอ่ะคุณครูให้แก้ตัวเอาอีกทีหนึ่งได้ไหมลูกนะเอารูปสี่เหลี่ยมนะ
เหลี่ย ม
ฮึบ เอ้ยถูกไหมดูสิ รูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมใช่ไหมอ่าใครอยากหยิบบ้างคนต่อไปอ่ะนั่งยังไง นั่งเรียบร้อย หนูยิ้มให้เพื่อนบอกอยากให้หนูยิ้มหยิบรูปอะไรคะ เอารูปอะไร
สามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยมเอาสามเหลี่ยมก่อนสามเหลี่ยมนะเดี๋ยวคุณครูขยับ ใช่ไหมถูกไหมเนี่ย
ใช่
ใช่เป็นรูป
สาม
สามเหลี่ยม คุณครูอยากให้ไมตี้หยิบรูปเมื่อกี้สามเหลี่ยมไปแล้วสี่เหลี่ยมไปแล้วห้าเหลี่ยมไปแล้ววงกลมไปแล้วเหลือรูปอะไรนะ
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเอาหยิบหกเหลี่ยมให้คุณครูหน่อยนะไมตี้จะหยิบได้ไหมคะ
หกเหลี่ยมห้าเหลี่ยม
หกเหลี่ยมไหมไหนดูซิ หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมหรือห้าเหลี่ยมนี่กี่
เย้
หกเหลี่ยมโอ้ยทำไมทุกคนเก่งอย่างนี้ตบมือให้ตัวเองก่อนอ่า
หกเหลี่ยมเอาครั้งเดียวได้ครับ
เออทำครั้งเดียวได้เลยคุณครูถามหน่อยสิคะว่าทำไมเด็กๆถึงหยิบถูกล่ะ
ดูตอนขอบ
อ่าใครอยากตอบทำไงคะ อ่าอ่าหนูยิ้มหนูยิ้มบอกคุณครูสิคะว่าทำไมนะตอนที่เด็กๆหยิบอะเด็กๆก็ไม่ได้มองเนาะทำไมเด็กๆถึงหยิบถูกอะ บอกเล่าให้เพื่อนๆฟังสิหนูสังเกตจากตรงไหนลูก
รูปตรงนี้รูปทั้งหมด
รูปทั้งหมดใช่ไหมคะ
แล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม
อ่าไหนลองรูปให้คุณครูดูสิคะทำไงคะ
รูปแบบนี้รูปให้มัน
แล้วทำไง อ่ารูปอย่างนี้
แบบว่าแน่ใจก่อนแล้วค่อยรูปอีกต่อ
อ่ารูปอีกค่ะรูปด้านนี้ด้านที่เท่าไหร่คะเนี่ย
หนึ่ง
ด้านที่หนึ่งแล้วพอรูปด้านนี้
สอง
อ่ารูปด้านนี้
สาม สี่
ครบหรือยัง อ่ารูปมีทั้งหมดสี่ด้านใช่ไหมเมื่อกี้น้องยิ้มบอกว่ารูปขอบขอบใช่ไหมคะรูปแล้วได้สี่ด้านเอ๊ะแล้วนอกจากมีด้านสี่ด้านเนี่ยมีขอบทั้งหมดสี่ขอบเนี่ย เด็กๆสังเกตจากตรงไหนได้อีกไหมอะ
ตรง
ตรงไหนคะอ่ะ
ตรงขอบขอบเนี่ยครับ
อ่ะนอกจากขอบแล้วมีอะไรอีกตรงอะไรนะลูก
ตรงขอบแหลมแหลม เนี่ย ตรงมุมตรงมุม
เออตรงแหลมแหลมเขาเรียกว่า
มุม
มุมอ่ะทีนี้ถ้ารูปสี่เหลี่ยมมีสี่ขอบแล้วมีกี่มุมอ่ะลูก
ถือว่าทำแบบนี้ได้ มีสี่มุม
มีสี่มุมหมอรู้ได้ยังไงอ่ะเวลาเราล้วงลงไปจับ
ก็แตะแบบนี้แตะ
อ๋อแตะไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก
นับในใจตรงขอบแบบแหลมอะ
นับในใจ อ๋อแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมมีขอบหรือมีด้านทั้งหมดสี่ด้านแล้วก็มีมุมทั้งหมดกี่มุมคะ
น่าจะ สี่ด้า
สี่ สี่ด้านสี่มุมอ่า
ทำให้แน่ใจก่อนที่จะหยิบขึ้นมา
ก่อนเราต้องแน่ใจก่อนเนาะ ทีนี้เด็กๆรู้จัก รูปเรขาคณิตชนิดต่างๆแล้วคุณครูมีกิจกรรมต่อไปด้วยที่จะให้เด็กๆทำอยากทำต่อไหม
ยา
อยากอ่ะเดี๋ยวคุณครูขอหยิบจากกล่องวิเศษก่อนนะ
ของวิเศษอะไรอ่ะกล่องปริศนา
เอาอันเก่าเก็บด้วย กล่องปริศนาหรือกล่องวิเศษ
วิเศษเชือก
เอาคุณครูหยิบขึ้นมาอันนี้อะไรคะ
เชือก
เชือกเชือกสีแดงอ่ะ
เท้าเลย
คุณครูมีเชือกอยู่หนึ่งวงอ่ะหนึ่งวงคุณครูอยากให้เด็กๆทำเชือกอันนี้ให้เป็นรูปเรขาคณิตได้ไหมได้ไหมครับถ้าเราจะทำรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมมีกี่มุมนะคะ
สามมุม
สามมุมคุณครูจะให้เด็กๆจับคนละมุม หนึ่งคนหนึ่งมุมต้องใช้เด็กจับทั้งหมดกี่คนคะ
สาม
กี่คนนะ
สาม
สามคนเป็นสามมุมนะอ่ะ อ่ะใครนั่งเรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูจะให้มาจับ ได้ยังอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้ยังไหนเหมือนยังคุณครูวางเหมือนยังคะ เหมือนยังโอ้ยเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองก่อนเร็ว ทีนี้ทีนี้สามเหลี่ยมไปแล้วรูปต่อไป ถ้าคุณครูอยากให้ทำรูปสี่เหลี่ยมเด็กๆคิดว่าเด็กๆทำได้ไหมคะ
ได้
ต้องใช้คนจับกี่คน
สี่
สี่คนเพราะอะไรคะทำไมถึงใช้สี่คน
เพราะมันก็มีสี่ด้านสี่มุม
เพราะมันมีสี่ด้านและสี่มุมอ่ะอ่ะจับเป็นรูปสี่เหลี่ยมให้คุณครูหน่อยค่ะ สี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะได้ไหม สี่เหลี่ยมยังมีกี่มุมเนี่ย
สี่
หนึ่งสองสามและสี่มุมต่อไปมีสี่เหลี่ยมแล้ว อะไรต่อดีรูปอะไรต่อลูก
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมต้องกี่คนคะ
ห้าคน
ห้าคนเอาใครอีกคนนึงนะเพิ่มอีกคนนึงเอามิกดีกว่าไมตี้ครับดูนะว่ามิกจะจับถูกหรือเปล่าเอารูปห้าเหลี่ยมนะไหนลูกเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งมุมเพิ่มยังไงเนี่ยเร็ว ไปปุ๊บเหมือนยัง
อุ้ย
เหมือนไหม
เหมือนไปแล้ว
เหมือนละเหมือนแล้วทีนี้รูปต่อไปเป็นรูปอะไรเดียว
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเอ๊ะต้องเพิ่มใครมาอีกคนนะ
ไม่ตี
ไมตี
หกคน้พอดีเลย
หกคนพอดีเลยเอาไหนหยิบหกเหลี่ยมซิ หยิบมาเลยวาง เหมือนไหม
เหมือน
เออเหมือนแล้วคล้ายๆเนาะคล้ายๆมีกี่มุมเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าและ
หก
หกเก่งมากรูปสุดท้าย
วงกลมวงกลมยาก
ช่วยคุณครูทำเส้นเชือกอันนี้ให้เป็นวงกลมได้ไหมคะ
ได้
อ้าวไหนใครทำได้ยกมือขึ้น น้องพอสแล้วกันน้องพอสมาทำวงกลมให้คุณครูดูหน่อยสิคะลูกทำได้ไหมนี่ทำให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะ อยากให้ใครช่วยไหมลูก เอาใครดีใครดี ให้เพื่อนช่วยเลือก ให้อาร์มอ่ะอาร์มช่วยน้องพอสจับให้เป็นวงกลมหน่อยลูก คล้ายวงกลมยังอ่ะไหนดูซิคล้ายวงกลมไหม วันนี้เราทำกิจกรรมอะไรไปบ้างลูก กิจกรรมแรกที่คุณครูให้เด็กๆทำคืออะไรเนี่ย
วงกลม
เออเด็กๆได้สังเกต รูปเลขาคณิตชนิดต่างๆใช่ไหมเด็กๆก็จะรู้ละว่ารูปเลขาคณิตมีรูปอะไรบ้าง รูปเลขาคณิตสองมิติ จากนั้นคุณครูให้เด็กๆทำอะไรอีก อันนี้เอามาทำอะไรนะคะ
ทำเป็นรูป เลขาคณิต
อ๋อให้เอาเชือกเนี้ยหนึ่งวงเนี้ยมาทำเป็นรูปเลขาคณิตชนิดต่างๆเด็กๆทำได้ไหมเมื่อกี้เนี้ย
ทำได้
โอ้เด็กๆชอบไหมคะกิจกรรมวันนี้สนุกไหมลูก
ชอบ
สนุกไหมอืมสนุกนะแล้วเดี๋ยวไว้วันหลังเรามาทำกิจกรรมกันอีกเอาไหมคะ อ่าวันนี้ไปแล้วลูกขอบคุณคุณครูยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาบ๊ายบาย ค่ะสำหรับกิจกรรมที่จบไปนะคะก็คือกิจกรรมรู้จักกับด้านและมุมซึ่งในกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านการใช้ประสาทสัมผัสในการสังเกตรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆนะคะซึ่งเด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้กิจกรรมนี้ผ่านการใช้ประสาทสัมผัสนะคะโดยการที่เริ่มต้นจากใช้ตาในการสังเกตแล้วก็นับจำนวนมุมและจำนวนด้านของรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆนะคะจากนั้นเด็กๆก็จะได้ใช้มือในการสัมผัสนะคะในกิจกรรมที่เรานำรูปเลขาคณิตชนิดต่างๆเนี่ยนะคะใส่ลงไปในถุงแล้วให้เด็กเนี่ยใช้มือล้วงลงไปนะคะแล้วก็สัมผัสนับจำนวนมุมและจำนวนด้านนะคะโดยที่ไม่มองนะคะแล้วหยิบขึ้นมาตามที่คุณครูและเพื่อนๆช่วยกันกำหนดนะคะส่วนในกิจกรรมสุดท้ายนะคะเด็กๆจะได้ลองสร้างรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆด้วยตนเองนะคะโดยการใช้เชือกไหมพรมเส้นนี้นะคะในการที่เด็กๆจะได้ช่วยกันจับให้เกิดเป็นมุมต่างๆเช่นรูปสามเหลี่ยมนะคะก็ต้องใช้เด็กๆจำนวนสามคนในการจับให้เกิดมุมสามมุมนะคะแล้วเมื่อเกิดมุมสามมุมเนี่ยก็จะพบว่ามีด้านนะคะสามด้านแบบนี้นะคะแล้วก็เพิ่มทีละมุมไปเรื่อยๆก็คือเพิ่มเด็กทีละหนึ่งนะคะก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมและสุดท้ายที่รูปวงกลมนะคะวงกลมเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเพราะว่า ถ้าเราจะสร้างให้ได้รูปวงกลมจริงๆเนี่ยจะต้องใช้เด็กจำนวนมากเลยในการช่วยกันจับ เพราะว่าถ้าเด็กน้อยนะคะ จับแล้วก็ยังจะเกิดมุมและก็เกิดด้านจริงๆ ฉะนั้นคุณครูอาจจะต้องช่วยแนะนำเด็กๆในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ ก่อนจะจบกิจกรรมไปในวันนี้นะคะ เรามีข้อเสนอแนะเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณครูนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆเนี่ยคุณครูควรเชื่อมโยงนะคะ โดยให้เด็กๆได้รู้จักกับเรขาคณิตสามมิติต่างๆนะคะ หรือที่เรานำมาให้ดูก็คือไม้บล็อกนะคะ ไม้บล็อกเนี่ยจะมีทรงต่างๆนะคะ ก็คือมีทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม ทรงกลม อันนี้ก็ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ กรวย แล้วก็ทรงสามเหลี่ยม คุณครูควรให้เด็กได้รู้จักกับเรขาคณิตสามมิติก่อนนะคะ แล้วเชื่อมโยงไปสู่รูปเรขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆ โดยการวาดรูปลงในกระดาษนะคะ จากนั้นนำมาตัดให้เป็นชิ้น แล้วนำไปจัดกิจกรรมรู้จักกับด้านและมุมอย่างที่เราได้นำเสนอไปนะคะสำหรับในวันนี้กิจกรรมสนุกๆก็ได้จบลงแล้ว เราไว้พบกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ